สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกรักเร่ค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะ สีขาวสองเส้น สีน้ำเงินสองเส้นค่ะ จำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาวแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับไว้ ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับเส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สองเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายก็คือเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่าง พับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวนี้นะคะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่สองเส้นสีน้ำเงินนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน หลังจากนั้นให้ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐาน หลังจากนั้นปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้เราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้เส้นสุดท้าย จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เอาเส้นสีขาวหลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน หลังจากนั้นนะคะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ เส้นสีน้ำเงินเป็นเส้นแรก ต่อมา เส้นที่สอง เส้นสีขาวเอาไปพาดทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีน้ำเงินเส้นที่สามเอาไปพาดทับเส้นที่สองค่ะ มีทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แต่ว่าเราจะทำแบบนี้แค่สามเส้นนะคะ เส้นที่สี่เนี่ยเอาลงมาด้านล่างเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเส้นที่เราทำอยู่มีสามเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ทำจากเส้นที่สามก่อนค่ะ รวบหนึ่งกับสองลงมาด้านล่างเช่นกันค่ะ เส้นสีน้ำเงินที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ เรานำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีน้ำเงินค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ เส้นแรกได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นเส้นสีขาว เส้นที่สอง เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบลงมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่เราชี้ขึ้นไปด้านบน ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เส้นสีน้ำเงินนะคะ เอาเส้นสีขาวหลบมา เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีน้ำเงินค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้าย เส้นสีขาว เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้เราพับกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ เราจะเริ่มนะคะดึงเส้นสีขาวก่อนนะคะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ สีน้ำเงินค่ะ เส้นสีขาวค่ะ เส้นสีน้ำเงินค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากเส้นสีน้ำเงิน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นเส้นสีขาว สอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ